นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีลกากาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพรัมบาชัยยาปสิทธิภวันตุเตชัยยาชัยยาธรานิธรานิอุตติอุตตินาทินาทิชัยยาชัยยาคาคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนนาเมรุราตพลนราชีชัยยาชัยยาคัมพีละสมพีนาเคนธานาขีปีศาจภูตการีชัยยาชัยยาทนนิมิตาโรคีชัยยาชัยยาสิงขีสุธาธานามุขชาชัยยาชัยยาวารุณนาโมคาสาตาชัยยาชัยยาจำปาทินาคากุราคันโทชัยยาชัยยาคัญชคนนาตุรงสุกราภูทรงเสีย เพียงคาทิปาชัยยาชัยยาวารุณนาโมคาสาตาชิตาชิตาเสนารีปุณณสุทิโนราดีชัยยาชัยยาสุขาสุขาชีวิชัยยาชัยยาธราณีตาเรสทาสุชัยยาชัยยาชัยยาธราณีสันตินสัทธาชัยยาชัยยามังกลาดรัญญาภวาเคชัยยาชัยยาวารุณนายาเคชัยยาชัยยารากาเสสุราภูชเตชาชัยยาชัยยาพรหมเมนทกานาชัยยาชัยยาราชาทิลาสาชัยชัยยาชัยยาปัตตวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยาชัยยามาเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยยาชัยยาพรหมาสุราโคชัยยาชัยยานาโควิรุณหโควิรูปะโคจันทิมาราวิอินโทเจเวนะเตยโยจักุเวโรวารุณโนปิจากิวายโยจาปาชุนโหกุมารโรตตาราตโก อัทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาภาชัยยลาโมภวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆจะดัสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเต เตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังกาลังชัยโย ปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานานาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสรามมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังกะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปัตวิโปกะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอังคปัตโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตาเทปทาคิเนเตอัทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโรคาสุขิตาโหตสหสะเพหิยาติปิสุนันโตพนโตเยเทวัตสมิงทาเนอธิกตาเทคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสันตานังราคันตุจินนาสาสนังยากาติปัตตนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนราธายุตตการเรปวัตสันตุวัตสังวัตสาวลาการโรคาจุปัตตวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยาธารัง อิติจุลชยาสิทธิมังกลังสมันตัง